ฮ้อน ฮ้อน
สงกรานต์เด้อสวัสดีปีให้ม่
ฮ้อนโอ ยเย็นแต่น้ำมันบ้านอันนี้เอา
สวัสดีปีใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง
<laughs> สบายดีปีใหม่โอ้ยหดรถบ่เป๊ะบ่มีอย่างเป๊ะ
มีในเผื่อเป๊ะวะ
โอเคไปแล้ว
โดย
อันนี้บ้านอย่างเนี่ย ไป โอ้ยนึกว่าสิมีคนเล่นน้ำ สบายดี หดแน่นึกว่าสิมีไผเล่นน้ำเอา คุณน่ะผู้ชาวโอ้ยเย็นเด้โอ้ยโทษโทษ เอาเต้นเร็ว คุณน่ะ ผู้บ่าวบีบแต่ใส่ พัก เอา นึกว่าสิบุยไผเล่นน้ำ บ้า บ้า เอาไปกันเด้อสะโอ้พูดอ่ะเป็นล่างเลยเป็นล่างเลยบ๊ายบาย ฮะ ไม่ยัง มา เต้นกัน เต้นกัน <laughs> คิดยังไงล่ะเนี่ยอ๋อเดี๋ยว โอ้ รถคันนี้สีแซงเข้าแล้วฮะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเล่นเท่าตอนไหนเนี่ย
ทำเลย
ทำเลยบ่เดี๋ยวไอ้บนมา ไอ้บนมาอ้าวสัตว์เลย ไปก่อนไปก่อนมาดิ เออเออเออ คุณอ่ะ รถมารถมาผู้บ่าวมาผู้บ่าวมา คุณอ่ะ ผู้บ่าว บ๊ายบาย ไปก่อนไปก่อน เอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย ไปเล่นสงกรานต์วะ
บ่ไปบ่ไป
ไปอยู่บ่ บ่ไปยังไหนแต่งตัวอยู่นี่ไปเล่นสงกรานต์
ไป
ไปเล่นสงกรานต์กัน
ติ้ว
เอาเข้ามาเมืองท่าแขกแล้วครับโอ้ยตายแล้วมันจิโบเป้สบอไปดิฮัลโหลคุณนะเว้ยเขาผู้แซ่ผู้สาว ไปอยู่เนาะอันนี้เนาะอู้ ตึมตึมเลยป้าทางพี่เองวงใหญ่อะ <laughs> โอ้ <laughs> สบายดีสบายดี เอาละครับเขาเริ่มเล่นแล้วเมืองท่าแขกฮะ
อยากพักเลย
เมืองท่าแขกแวบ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 มานี่ด่านนะครับเขากลับมาที่ด่านคือเก่าเมื่อกี้นี้อยู่ที่เมืองท่าแขกนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคนเล่น หลายมากเลย
แม่คนหลายเลยเมื่อกี้นะ
คนเล่นหลายมากเลยอันนี้เขาเอิ้นแค่ว่าปะปะปะมาฮอดแวบมาฮอดพี่เลยนะเอามาอยู่ที่
มาเลย เรียกมาฮอตเลยฮอตทาด่านด่านเลย
ด่านท่าเรือเมืองท่าแขก
แมนแล้วทุกคน
แล้วก็กำลังจะออกเดินทางไปที่
นครพนม
จังหวัดนครพนมนะฮะกะไปเบิ่งบรรยากาศสงกรานต์ในประเทศไทยหน่อยว่าเป็นแนวเหล่อแน่จังหน่อยนะ
เป็นจังใด เคยดินแต่อยู่ทางลาวอย่าไปดินทางไทยเบิ่ง
แต่ทางเล่าวนี่ก็ต้องเบิ่งนะเขาจะจับตาเบิ่งทางสองประเทศนี่แหละ
แม่นแวบๆไปแวบๆมาประมาณนี้แหละทุกคน
นะจังใดก็ติดตามให้เฮานะฮะเบิ่งบรรยากาศ
สังเคินเดี๋ยวถามเบิ่งเนาะ
การเล่นสงกรานต์ปีใหม่นะครับของไทยกับของเราจะเป็นจังใดนะฮะ
จังใดเนาะ
เดี๋ยวไหนเฮาตอนนี้เราอยู่ที่เรืออยู่นะครับอยู่ที่เรืออยู่นะฮะเดี๋ยวจังไหนออกไปทั้งพูดเลยนะเสียงตึมๆเหมือนนะพูดนะ ปานครพนมนี้แบบเสียงดังมากเลยเอาละครับป้า อาบน้ำมาป่ะ จะอาบน้ำมาติ เบิ่งอะโลดฮ้อนซ้ำใด <laughs> เหงื่อหยดลงปานน้ำตก
แล้วเราก็ข้ามมาอีกทางฝั่งนครพนมไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ ข้ามมาปุ๊บแล้วก็พนาดนตรีแบบตึมๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราจะย่างไป บ่อนจอดรถเลยทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อแบบ บอมๆนะทุกคนเนาะ บ่แม่นมื้อแท้ของฝั่งไทยทุกคนเนาะ โอ้ลิ่นกันแล้วทุกคนพนักป้าดิโท เปียกน้ำกันไปเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเราจะเปียกหรือบ่นะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศแบบคือเลยวู้ <laughs> เอาซะเย็นเลย <laughs> ว้าว บรรยากาศมื้อนี้ก็คือคึกคืนกันเลยทุกคนนะ โอ้ ส่วนทางหน้าเนาะ ส่วนทางด้านหน้าก็คือแบบ สีดน้ำกันแบบ อย่างฉ่ำเลยทุกคน มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแรกน่าจะเป็นมื้อแรกนะทุกคนเนาะ ที่เจ้าเริ่มดิ้นนะทุกคน ส่วนทางลาวกับ มื้ออื่นนะทุกคนเนาะมื้ออื่นก็ จะได้เริ่มดิ้นเป็นมื้อคาบอิตนะทุกคนเนาะ อยู่ทางไทยมื้อนี้แม่นมื้อแรกแม่นบ่
มื้อที่สอง
อ๋อมื้อที่สอง อ๋อตกลงก็คือลิ้นแต่มื้อวานนี้อ๋อ
มื้อนี้มื้อแท้
มื้อนี้มื้อแท้ โอ้ คือคืนกันไปเลย คุณนะทางหัว ไป ไทยเด้อ
ไปโลด
คือคืนกันไปเลยทุกคนโอ้ช่วยทางด้านหน้าแบบพ่นแบบอายน้ำ
เปียกเลย
เปียกน่าจะเปียกเลยล่ะ
มื้อนี้ถนนคนเดินนะ
แม่นอย่างชุ่มฉ่ำเลยถนนคนเดินมื้อนี้นะทุกคน วู้
สวัสดียามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่หนองญาตินะครับอยู่บ้าน คุณป้านะครับ กับบ้านของคู่เจมนะครับ กับ น้องปอนะฮะก็เป็นที่ประจำเลยนะครับที่ผมเดินทางมาที่นครพนมก็จะต้องแวะมา พักอยู่นี่แหละนะครับหนึ่งคืนนะครับสวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับคุณตาครับ เอ็ดเพลือเนาะนี่เนาะแชทคุยสาววะ
แชทไอ้หมู่เพื่อนไล่คุม
ครับ เอามื้อหน้ามื้อนี้มีโอกาสมานอนอีกเทื่อนึงกะโอ้นอนแซ่บคือเก่าเลย
เหมือนเดิมคือเก่า
เดี๋ยวกินข้าวนำกันนะครับคุณตา
กินน้ำกินข้าวกินน้ำจะไปเที่ยว
กะสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อ
ปีใหม่ไทย
ครับ
การนี่ FC เซอร์ก็มาเที่ยวได้
สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวย ต้นอย่างนี้ต้นคริสต์มาส <laughs> ต้นคริสต์มาสนะฮะ ครับเร็วสวัสดีน้องเจแปนนะโอ้น้องเจแปนรูปหล่อมากเลยรูปหล่อมากเลยครับน้องเจแปนยังหล่อเหมือนเดิมนะเฮ้ยเนาะตาเซิงสวัสดีคุณยายสวัสดีคุณยายกับน้องอะไรนี่
น้องเจนิสค่ะ
น้องเจนิสฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีน้องเจนิสน้องเจนิสไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่นะครับคุณยายด้วยน้องเจนิสด้วย
สวัสดี
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวย
ลูกทั้งสองก็ขอให้มีความสุขความเจริญสร้างลูกปุ๊กขึ้นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ได้เป็นคนละ3-4 ล้านวิว
โอ้แจ๋วเลย โอเคฮะมื้อนี้ก็มา
แก้วครูขวัญเด้อลูกเอ้ย
ครูเจมส์นะครับครูเจมส์เอสเมนูต้อนรับนะครับ อาหารเช้ามื้อนี้สวัสดีครับครูเจมส์ครับสวัสดีครับ
ไก่หมุน
สวัสดีครับครูเจมส์
ตำถั่ว
ครับที่ครูเจมส์นะครับมื้อนี้
ไก่หมุน
โอ้มื้อนี้มี
ปลาส้ม
ไก่เป็นตาแซ่บแท้ฮะมีไก่
ตำ
ส้มป่ากินเป็นอยังบ่ส้มป่าเพิ่นมีหยังโอ้ย
KFC
ว้าย KFC
ไม่ได้สปอนเซอร์หรอก
แล้วก็นี่ฮะตามมาหุ่ง
เอาลูก
ตามมาทูเอามากินด้วยกันเด้อจุ๊บแล้ว
น้องปอเอาเจมเอานั่ง
มื้อนี้กับน้องปาดนะฮะมื้อนี้นอนเธอแรกกับฝันเล่นวะ
ฝันเลย
ดีปะ
ดี
ฝันจน
ฝันเลขหยังเอาเลข431 431
431 3
413เมนบอกเอาวันนี้ใช้ทางการเดินทางวันนี้พาปาดมาจากทางฝั่งสปปลาวนะครับ เสร็จแล้วก็ว่าจะพาไปเที่ยวในจักหน่อยนะฮะในจังหวัดนครพนมในช่วงของวันสงกรานต์ดิยุก็จักสิเป็นจังใดนะเห็นเขาบอกว่าที่มีถนนข้าวปุ้น ถนนข้าวปุ้นเดี๋ยวไปเบิ่งกินข้าวอิ่มแล้วเฮาค่อยไปเบิ่งกัน
ก่อนเนาะนี่เมนูมื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บเลยอะ
จะจึงจึงจะจึง
ออกจากบ้านครูเจมานะครับเฮามาอยู่นี่เลยคล้ายๆคล้ายๆอยู่ในประเทศเวียดนามเลย Xin chào xin chào xin chào xin chào คืออยู่ประเทศเวียดนามเลยเนาะถ่ายหรือว่าเฮาอยู่ใสเฮาอยู่สถานที่นะฮะพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะครับ ซึ่งเป็นการจำลองของจริงออกมาไว้ตรงนี้เพื่อระลึกถึงลุงโฮนะฮะเบิ่งเอาโลดครับ
หนังทางด้านใน
เนาะแต่ง
เวียดนาม
คักไปเนาะเขาทางตึกสไตล์เวียดนามเลย ตึกสไตล์เวียดนามแล้วก็ให้ลุงโฮนะฮะคุณอ่ะขึ้นไปอยู่เทิงๆเลยครับโอ้เอ็ดคักขนาดเลยครับมองนี้นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์แบบจำลองนะฮะจำลองขึ้นมาก็จะมีรูปปั้นหล่อด้วยเหล็กของลุงโฮนะฮะแล้วก็มีธงชาติเวียดนามอยู่ด้านหลังของลุงโฮ 1890 1960 นะครับกะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ของจริงนะฮะซึ่งของจริงนี้ที่ลุงโฮเพิ่นอยู่จะอยู่มองไกลๆกันนะครับ อันนี้เป็นการจำลองเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ประมาณนี้นะฮะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ได้เบิ่งเมืองขนาดใหญ่เลยนะครับ เมืองเวียดนามขนาดใหญ่เลยเนาะเป็นเมืองนึงเลยเนาะแต่ถ้าลุงโฮอยู่อีหลีเนี่ยตูบน้อยๆกระท่อมน้อยๆแล้วเขายังจำลองของลุงโฮนะจำลองเขาลองของจริงเนี่ยนะคุณอ่ะเขาจำลองมาเลย
คือเลย
คือเลยไปเบิ้งไปเบิ้งเดี๋ยวของจริงนั้นเฮาไปเบิ้งมาหลายรอบแล้วมื้อนี้เฮามาเบิ้งของคือกันแน่จังน้อยนะของก๊อปนี่จังน้อยของก๊อปขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปก๊อปขึ้นมาคือว่างามๆเลยนะเอ็ดงามๆเลยไปเดี๋ยวเฮาย้างบนเป็นวงกลมนะฮะแล้วเฮาก็ไปเบื้องหน้าลุงโฮนํไปทางพี่ไปทางพี่ลุงเตอร์พี่พี่ทางพุ้นมีเซอร์เวียดนามทางนี้มีนี่ฮะมีน้ำตกน้ำพุเลี้ยงป่าป่าจะอยู่ได้บ่เนาะมีบ่ฮ้อนฮ้อนเนอะไป
หนังกันนะทุกคนวันนี้
บ่อนหนัง
เป็นแบบของเวียดนามเลยอ่ะ
ของเวียดของจีนเลย
เวียดนามก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะ
นี่คือบอลหนัง เนี่ยภูเขาเนี่ยพูดนะพี่ภูเขาปาดไอ้เบิ้งภูเขา พร้อม ภูเขาเอสเอาภูเขาจำลอง ก็แสดงให้ถึงว่า มีภูเขาเด้อนะมีภูเขาอยู่ ที่ลุง โฮเพิ่น มาอยู่มีภูเขา มีต้นแปลกนำ ต้นยังเหนียวเนี่ยต้นแปลกวะ
มันจะไม่
เป็นหินจำลองนะครับเอาพิพิธภัณฑ์ลุงโฮนะฮะ เป็นการจำลองเบิดเลยครับจำลองสถานที่ทุกอย่างเลย พูดนะ ตึกสไตล์เวียดนามเลยนะฮะ มีต้นแปลกนำเห็นต้นแปลกแล้วขึ้นฮอดเชียงขวางทันทีเลยครับ ต้นแปลกหลายหลายฮะ งามเลยอ่ะ ปะเดี๋ยวต่อไป เป็นสถานที่จำลองบ้านลุงโฮนะฮะ ซึ่งบ้านของจริงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเบิ่งความงามซื่อๆนะครับความงามที่เขาได้ต่อเติม จาก ส่วนที่ มีอยู่จริงนะฮะ คือเลยอ่ะ <laughs> จำลอง คล้ายๆกับที่อยู่ในของจริงของลุงโฮมีห้องพัก2ห้อง มีเล้าพร้อม มีเล้า นะ ปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแล้วเสร็จแล้วเรากลับไปเบิ่ง นาลุงโฮเพิ่นเอ็ดนาอยู่แถวนี้แหละนะครับลุงโฮที่เป็นคนชอบทำไร่ทำนามากๆเลยนะครับกะประมาณนี้ฮะ กะประมาณนี้เย็นชุ่มฉ่ำตัวนี้ก็จะเป็นม้านนะครับคือคนเวียดนามนี้เขาเวลาเขาเปิดประตูจิ้มไว้ก็ต้องมีม้านไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ บอกให้ไผ่ส่องเข้ามาเห็นนะฮะ ส่องเข้ามาอันดับแรกก็จะเห็นม้านไม้ไผ่นี้บังเอาไว้กันร้อนด้วยนะครับ ทั้งพ้นคือเฮือนของลุงโฮจิมินห์นะครับที่เพิ่นเคยพักอาศัยอยู่มีต้นมะพร้าวยาวๆ2ต้นนะครับซึ่งแสดงว่าเพิ่นเป็นคนปลูกเองเลยนะครับมี2ต้นนี่แหละเอาละครับเดี๋ยวผมตรงข้ามกับบ้านลุงโฮนะจะมีไหนาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมีไหนาที่ลุงโฮมักเอ็ดนาเป็นพิเศษเลยอยู่ด้านหน้านี่แหละเอา นี่แหละ
โอ้กวางแหง
ลุงโฮเพิ่นเป็นคนมักเอ็ดนา
อืม
เพิ่นมาอยู่ไทยกะหลายปีเพิ่นกะมาเอ็ดนาอยู่นี่ เพิ่นสิเอา
อะไรอย่าง
ไถ
เออไถ
มัดใส่กับงัวกับควายแล้วก็ลากไปเอ็ดผู้เดียวเพิ่นนี่ฮั่นล่ะเอ็ดผู้เดียวเพิ่นเอ็ด
เออเออ ตะกี้ก็ใช้
อยู่นี่แหละ
ควายเป็นพาหนะนั่นเองคน
ครับด้านหลังนี่แหละฮะ นาลุงโฮ
อืมบอนที่เราอยู่นี่ก็เป็นนาลุงโฮ
จากการสันนิษฐานแล้วน่าจะเวทไก่นะฮะเพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่นี่เอง
เนาะ
และข้างหลังนี่คือนาทั้งหมดเลย
นากวางแหงอ่ะ
ตรงนี้คือหนองเหลือง
นอง
หนองญาติหนองญาติ <laughs> หนองญาติจะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะฮะถ้าเป็นนาอาจจะเป็นตรงนี้แหละจากพุ้นลงมาเพิ่นน่าจะเป็นคนเอ็ดนาอยู่นี่ไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยแล้วฟังทางพุ้นกับเป็นนาอีก
น้องญาติ เนาะ หน้าเพิ่นกวงอีหลี
แต่เดี๋ยวนี้มัน เปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วนะก็มีเฮือนตึกเฮือนหยังเฮือนตึกเฮือนหยังก็ขึ้นมาทดแทนกันก็หลายเติบเลยนะครับแต่ก็ยังปรากฏหน้าให้เห็นอยู่จุดตรงนี้น่าจะสันนิษฐานว่า
เนาะ เป็นนาของลุงโฮ
ลุงโฮต้องได้เอ็ดหน้าอยู่จุดนี้คือกันนะครับ ก่อนที่เพิ่นจะกลับไปที่เวียดนามนะครับนี่ฮะเพิ่นไปเอ็ดหน้าอยู่ไทย หลายหลายไฮฮะเลยนะฮะเอ็ด
เฮ็ดคนเดียวอีกบ่จ๊ะ
เอ็ดคนเดียว
โอ้
เพิ่นมักเอ็ดหน้า
เก่งหลายทุกคน
เอ็ดคนเดียวคือเอ็ดกับอัน พี่น้องเพิ่นนั่นแหละนะเอาอันนี้ก็พามาเบิ่งไฮหน้าของลุงโฮจิมินห์
เอาเห็นแล้วทุกคน
ซึ่งตั้งอยู่ นี่ฮะพิพิธภัณฑ์เพิ่นยังอยู่ตรงนี้
เนาะ
ส่วนพุทธเป็นพิพิธภัณฑ์ใหม่เป็นการจำลอง เอาจากของจริงไปตั้งไว้ผุน เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวประมาณนี้นะฮะอยากไปเบิ่งความงามกับไปทั้งผุนอยากมาเบิ่งความเก่าแก่กับเบิ่งลุงบ้านลุงโฮแท้ๆเนาะไปเบิ่งกันเนาะเมื่อกี้เนาะทางป้าพาไปเบิ่งแล้ว
ไปเบิ่งแล้วไปประมาณนี้ทุกคน